ครับ รดมันสำปะหลังนะครับ มันสำปะหลังในร่องแถวของทุเรียนนะครับ ในร่องแถวของทุเรียน ให้พี่น้องเฮาได้เบิ่ง กำลังรดนะครับ ในเช้ามื้อนี้นะครับ 2 โมงกว่าๆ นะครับ มุมไกลครับ สายก็แตกนะครับ สายเป็นสายเก่านี่ก็จะแตก แต่ว่าก็ต้องใช้นะครับ บ่ทันได้มาเอาเทป หรือเอาพลาสติกมาคลุม มาพันนะครับ มาพัน มาถ่ายทำให้พี่น้องของเฮาเบิ่งครับ ระบบน้ำหยดนะครับ เป็นเงาของเจ้าของนำ <laughs> นะครับ ทุเรียนนะครับ ต้นที่สมบูรณ์ก็คือ 2 เมตรแล้วนะครับ สูง 2 เมตรนะครับ มองขึ้นไป มีกล้วย มีทุเรียนนะครับ ปลูกเกือบเต็มพื้นที่แล้วครับ ในระบบเป็นระบบน้ำหยดเบิดนะครับ ข้างล่างนะครับ ข้างล่างที่มุมไกลๆ นะครับ ก็เป็นที่บ่แม่นร่องแถวนี่ก็เป็นระบบน้ำหยดนะครับ ข้างล่างกำลังแตกยอดนะครับ ข้างล่าง บริเวณประมาณ ปริมาณ 5 ไร่นะครับ ข้างล่าง ในร่องแถวทุเรียนนี่ก็ 10 ไร่นะครับ เพราะว่าปลูกทุเรียน 10 ไร่ ก็ในพื้นที่นี่ก็เกือบเต็มนะครับ ปลูกเกือบเต็ม เดินเลาะให้เบิ่ง ติดตามมาอีกนะครับ เพราะว่ายังบ่ทันเกิดนะครับ เมื่อว่าเกิดแล้วแตกยอดแล้วงามก็สิมาถ่ายทำให้พี่น้องของเฮาเบิ่งอีกนะครับ มื้อนี้ก็ถือว่ามาอัปเดตระบบน้ำ สูบออกจากบ่อพักน้ำนะครับ เดี๋ยวนี้ขณะนี้นะครับ เติมลง คือพลังงานแสงอาทิตย์เพิ่มลงมาเนาะ ปั๊มสองแรงก็ดันออกนะครับ ในสวนก็มีแนวอยากแนวกินหลายนะครับ บักฮุ่งก็กำลังสิเหิมสิสุกนะครับ มาเบิ่งต้นนี้นะครับ งามๆ เลยครับ บักฮุ่งเหิม <laughs> แสงอาจจะมองบ่เห็นเนาะ มันบังนะครับ บังเงาครับ ระบบน้ำ มาเบิ่งระบบน้ำครับ ระบบน้ำนะครับ โซลาร์เซลล์เติมลง ปั๊ม 2 นิ้วสูบออกนะครับ นำเสนอให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งการทำงาน ปลูกมันในร่องแถวทุเรียนนะครับ ส่วนที่บ่ได้ปลูกยังสี่ร่องนะครับ บ่ได้ไถอยู่ครับ นี่ข้างล่างนะครับ ข้างล่างกำลังสิเกิดขึ้นนะครับ บริเวณ ครับ คลิปนี้นำเสนอไว้เพียงแค่นี้ก่อนครับ